สวัสดีครับ พิราบคาบข่าววันนี้ ขอนำเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชภารกิจ ชายชาติทหารที่แสดงถึงความรักความหวงแหนแผ่นดินอันเป็นสมบัติของชาติ เพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่ราษฎรอย่างแท้จริง ดังพระราชดำรัสที่พระราชทานไว้ ณ วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทหารก็มีความสำคัญต่อประเทศชาติ ก็ได้รับการฝึกอบรมมาให้เป็นทหาร ก็พยายามทำในสิ่งที่ได้รับการอบรมมาให้ดี ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีหลายพื้นที่ในประเทศไทย เป็นพื้นที่ที่ถูกกลุ่มผู้มีความเห็นต่างทางการเมืองกับรัฐบาลแทรกซึมอยู่ โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้ชนบทล้อมเมืองและยึดเมือง โดยใช้กำลังอาวุธเข้าต่อสู้กับรัฐบาลมาโดยตลอด ในเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งดำรงพระราชอิสริยยศเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงปฏิบัติหน้าที่นายทหารของกองทัพบก เสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชภารกิจทางการทหาร เพื่อรักษาความสงบให้เกิดกับราชอาณาจักรไทยในหลายพื้นที่ ดังเช่นที่สมรภูมิรบครั้งสำคัญ ณ บ้านหมากแข้ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
สถาบันพระมหากษัตริย์ คือศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทยทั้งชาติ ด้วยทรงบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ปวงพสกนิกร ทรงทำนุบำรุงบ้านเมือง ให้มีความก้าวหน้าในด้านต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสาน รักษา ต่อยอด พระราชปณิธาน ให้คงไว้ซึ่งความเจริญมั่นคง แห่งราชอาณาจักรไทย โดยทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ ในชีวิตความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกร อย่างมิได้ทรงห่างเหิน ด้วยทรงห่วงใยความเดือดร้อน และความทุกข์ยากของพระสงฆ์นิกร เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เป็นมหาวิกฤตไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญ ในการดูแลทุกสุขของอาณาราษฎรทุกหมู่เหล่า ซึ่งได้พระราชทานพระบรมราโชบาย ในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมทั้งพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อนำไปปฏิบัติงานเชิงรุกในภาคสนาม สำหรับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง และในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้กลับมาแพร่ระบาดรอบใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมิได้นิ่งนอนพระราชหฤทัย ทรงติดตามสถานการณ์ พร้อมกับพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่ระบบดิจิตอลที่พร้อมปฏิบัติงานภาคสนาม ให้แก่โรงพยาบาลสนามทั่วประเทศ ซึ่งเครื่องเอ็กซเรย์นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการตรวจหาความผิดปกติของร่างกายของผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัส และต้องได้รับการตรวจภาพรังสีปอดให้ทันท่วงที เพื่อคัดแยกผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาพยาบาลเร็วขึ้น ลดระยะเวลาในการรักษาพยาบาล และลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
จากพระมหากรุณาธิคุณนานับประการแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ และทรงเป็นร่มโพธิ์ทองปกเกล้าปกกระหม่อมของพสกนิกรที่แผ่ไปทั่วราชอาณาจักรไทย คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พสกนิกรมีความอยู่ดีกินดี สมดังพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานแก่ประชาชนชาวไทยความว่าเราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงทุ่มเทพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชาและความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและพนักงานกองทัพบก